พี่น้องเลยเนาะ อ่าหลังจากพาบอจันเพิ่นไป หมู่บ้านอีสังเดะหมู่บ้านปริศนาเพิ่นว่าเนาะ ขากลับมาก็ได้แมงดักแด้ โดย เป็นเท่าไรก็ของเอ่ยห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบอืม <laughs> ไปขอบใจ ไปเอาอย่างว่าเท่า ให้พี่น้องเอ่ยเนาะแวะข้างทางได้เอาซีรีเผา นี่เอาไหมฮะ เอาพี่น้องเอ่ยเนาะกลับทักทายสบายดีเด้อบัดสุขุสุคน ขายจังไหน สามหมากเศร้าเรื่องแม่เท่าเอาแบบอ่อนๆแน่นนะ ไปหาตามหมู่บ้านปริศนาจนก้นขาด <laughs> ปาเตอร์ก็มานำเลยพี่น้องเลย เพราะว่าเมื่อเช้านี้มาส่งลูกสาว กับลูกชายเพิ่นโดดติดรถมานำบ่จันได้เลือกเอาสามหมากเศร้าเอามาอ่อนๆ
ดาวบ่ บ่
อืม
เขียวซื่อ
เอากล้วยปิ้งแน่สาวสิบพัน ไปอ่าอีหยังก็บ้านหยังก็เฮาไปมาถ้าบ่บ้านหยังก็เตอะ บ้านนั้นนาเกลือ เออบ้านนาเกลือพี่น้องเลยฮะจนเบิดมือเบิดเว้นยังไม่ได้จ่าย <laughs> โดย ขากลับมาจากอ่าหมู่บ้านลึกลับบ่อจันเพิ่นก็มาแวะตลาด แคมทางเนาะของป่าของดงพี่น้องเลย ได้ได้หมักสลีกับแมงดักแด้ มาฝากไอเตอร์ว่านะ พอดี ขากลับเมื่อกะ ไปรับลูกสาวเลยเนาะได้เวลาเลยสองโมงกว่าแล้วเพื่อเฮาเมื่ออีก อืม เอายังเอาไว้เมื่อแกงว่าปะเตอะ แกงไว้ อ้าหมักสั่ง หอยอันนั้นเตอเตอใส่ซื้อไข่นกกระทาให้น้องเซอร์กับอาตา น้องลูกสาวคือว่ามากินไข่นกกระทา อ่ะนี่ <laughs> เตอ ห้าสิบพัน
ยังบ่
เอาไข่นกกระทาไข่นกกระทามันโมเมนไข่ลูกแล้ววะเนาะโดยเพราะว่าซื้อมื้อนั้นเพิ่นได้กินรถแม่นถึกไข่ลูกเลย เอาเอาแพ็คหนึงจักแพ็คเท่าไหร่
สามสิบ
แพ็คสามสิบ
เอาสองแพ็คห้าสิบก็ได้ลูก
กินลายไปนั่นพุ <laughs> คือลายได้นะ
มีมาบ่ เอา แพ็คสามพันสามแพ็คห้าสิบรวมได้
อืม เอา
นี่ผักกระเดานี่นะกินกับลาบซีด
เอาเลยแม่
กระเด้า มันหาพัน
เอาแม่
อัน
ได้ผักกระเดา มีซีนบ่ เออแม่นแล้วเนาะเพิ่นซื้อซีนอยู่ เอาแม่เงินจ้ะ
อะไรนะ
สามสิบเออแม่นละข้อยนึกว่าเจ้าเนาะ
ต่อไงดิ
อืม
ลุกไปบ้างต่อตีนี่
ไข่ห่านบ่
ไข่เป็ด
ไข่เป็ด หอยจุบไปเถอะ
อืม
ต่อบ่พี่น้อง
ลองดู
กินต่อกินเตนโหดไล่ จับมันยังนะ ใส่ป่าบ่ นกเขาว่าเตอนี่คือนกกังแกะ นกเขา เอาไป
พลอยเรากลับแต่ว่าเรียบร้อย
ถามนะแม่ถามแล้วทางนี้ เอ้าหมักสลีตัวนี้คือเป็นแต่แซ่บแท้ๆ
ที่เราเที่ยวให้คนนัง
ยังยัง
เอาพ่อยก็เด้อนะ
เฮ้ยเอาไหมเอาไหม ปาเตอร์ซื้อพลอยเอาว่าวายเมื่อแกง เมื่อตำ ข้ามเท่าไรปาเตอร์
กาดสามสิบเก้าสามพันได้แล้วอ่ะ
สาวพันก็ได้
ข่อยได้อะไรอันนี้เขาได้มา ได้เองข่อยแล้ว
เออแล้วรุดนะ
เขารู้ไทยเพิ่นได้หาพัน
เออ
เขาขายสามสิบ
รุดให้เราเนี่ยเราเมารถเมาลางมานำ <laughs> ทั้งๆที่ลากเรามาพี่น้องกับปาเตอร์กะ เพราะว่าว่าสิเมื่อส่งเพิ่นวัดคือว่ากลับไปกลับมาก็เลยได้ออกมานำบ่จันเพิ่นเลยเนาะ เพราะว่าวันที่เช้านี่เพิ่นก็จะเดินทางไปสารวันแน่พี่น้องไป ดำเนินการเรื่อง อ่าอ้ายบ่าวบุญสารวันเพิ่นถ่าเนาะเพราะว่าทางบ่าว บุญเพิ่นสิเดินทางมามื้ออื่นแล้วก็มื้อฮื้อฮอดสารวันว่าซั่นเนาะ มื้ออื่นนี่เพิ่นเดินทาง วันที่สิบเก้านี่เพิ่นเดินทางมา แล้ววันที่เก้าน่ะเพิ่นต้องอันฮอดสารวันซาคุยกันนะ แล้วเตอเบิ่งน้ำบ่จันก่อนแล้วเบิ่งยัง ของปลา
เฮ็ดสูตรแล้วว่าต้ม ต้มน้ำที่ที่แล้วว่าต้มในน้ำที่
อืมกระปู ปาเตอร์มาซื้อไปให้ไปตู้ ปาเตอร์นะ นี่นะ จักตัวเท่าไหร่จักค่ะลุงจ้อยได้หมักแต่กะ
เลือกตัวใหญ่ตัวใหญ่ๆนี่เด้อ
อืมของป้าให้เขาทายได้บ่เท่านะแม่นอนข้างล่างอยู่
เขาขายอย่างนี้ ให้เจ้าก่อน
กระปูแดง
ปูแดงเด้อแมงดา
ไปขายตัวเธอเอ๊ะ
โลละแสนเท่า
โลนึง <laughs> นึกว่าเป็นตัว
พอได้ว่าแมงดานะ
แมงดาตัวละสิบพัน
เออตัวละสิบ
สามตัวเสาหาได้อยู่
สามตัวเศร้าหาไอเตอร์เอาไหม
ตำเจียว
มาตามให้กินได้
ตำจะปลาแห้งแซ่บ
เนาะตามสบายปลาแห้ง
เราตำจะโคกกับให้มันให้มันแหลก
โลละแสนเศร้าพ่อเจ้ากระปูนี่นะ
แม่น
เออ แสนเศร้า สองร้อย หืม
ได้ยัง
ไก่ยังอ่ะ ไก่เป็นคนนี่
เท่ลูกเท่
มันเป็นไก่พันธุ์ป่ะเพิ่นเอิ้น ไก่ยัง
ดูเป๊ะเลย
ไก่ยังเพิ่นเอิ้น แต่ก็ว่าจันเพิ่นซื้ออันปลาปูปลานี่ได้น้ำเล่าได้ไปปล่อยอ่ะปลาเอียนกับเต่าน่ะ อายมัน อืม
มันยากไงพวกนาย เนี่ยเนี่ย
เอาขายห้างนกหายห่านได้มันหกกว่า
อยู่ไสโอ้ยเนาะ
เงินนะวัดดิ
<laughs> พากันถามเรื่องไก่แต่เหิงโลดบ่ได้กดพี่น้องเอ้ย
โอ้
<laughs> ผู้กระต่าย เฮ้ยมาทางหลังบ่เนี่ยไปทางหลังได้ขี้ฝุ่นได้เท่า มีหยังของกินนะ ไปเมื่อบัดนี้
อันเดียวข่อยเนี่ยมันบ่ปิวบ่
นี่อันนั้นก็ได้ของฝากจากอ่าหมู่บ้านที่ว่าจันเพิ่นตามหาได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ได้น้ำตาล สดมาเอาแล้วเมื่อแกงไป
ขึ้นได้บ่
ขึ้นรถไปอยู่ยัง
ขึ้นพี่บ่
อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปหอบทีบหอบแดนก็มาจบบอนโรงเรียนลูกคือเก่า <laughs> มารับลูกสาวลมเย็นจะวอย อยู่ในรถคือบ่ได้ปานใดเนาะบัดพอลงมารถเย็นจะจ้อยเนาะ
ทำมาอะไรยังลม
อืมขับมาแล้วลมแล้วพี่น้องเอ้ย ฮะเชอดินกับไอ้ต้าว่ะ <laughs> แม่น้องเพิ่นยังใช้เพิดอยู่ อืม โอ้ลมหนาวนี่พี่น้องเอ้ย ครับน้องสาวเพิ่นอีกก่อนลูกสาวอีกก่อน เดี๋ยวมารับน้องนะบ่น้องหน่อย ออกมาแล้วปะเตอร์ สาวสวย hello hello นะ ไอ้เต้า hello สบายดีโดย
โดย
สบายดีสาวครูยุ้ย
สบายดีลูก
สบายดีสบายดีกันสบายดีกัน
โดยบ๊ายบาย
สบายดีโดยโดย สบายดี <laughs> เป็นอะไร hello บอกอยู่นี่ <laughs> คือว่า hello อ้าวมันย่างขึ้นรถเองเลยนี่มาถ่ากันช่างอันนี้
เออช่อง
ไปได้บ่ลูก สบายดีพ่อจัน เออไปขึ้นสบายดี อืม แม่จะไม่รับไปเวียกน้ำพอจันเลยมื้อนี้ก็เลยถามมารับลูกคือเก่าโอ้จะเหยียบเสือน้อง เสือน้องได้หรอกไม่รับสั่งเสือน้องให้เลย เนี่ยน่ะไม่รับสั่งน้ำนี่ให้เจ้ากับไอ้ตากินน้ำกันเด้อ บ่กิน กินนุ่มบ่แน่ว่าไม่รับ ไม่รับสีใส่ให้ ได้อยู่ ไม่รับสีใส่ให้กระเป๋าให้เช้านี่ว่าเอากล้องเดียวว่ะ เจ้าขยันเด้อ
ยิ่งบอกยิ่งกินแล้วยิ่งกินดุมคิ้วแล้วที่น่ะ
โอ้ดิ้งกินนมคิ้วแล้วก็เลยให้เอาใส่กล้องเดียวพ่อบ่
อืม
โดยแหละ เอากินได้ไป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  มีหมากสดีเพิ่มร้ายไม่ได้ซื้อมาจากตลาดอันตลาดปลา ออกแล้ว เอากินได้ไหมหรอกิน บ่กินนะมาสิกินจ้ะ บ่ได้กินข้าวบ่ สบายดีปลาลงเลย สบายดีปลาลงนี่ ยิ้มหวาน ยิ้มหวานเลย สบายดีไอ้ต้า ม่วนบ่มื้อนี้ ม่วนแต่แม่เจ้าบ่ม่วนนะแม่เจ้านะ เออดัดพาไปเวียกน้ำเลย เมื่อยแล้ว ม่วนนะพาให้เราให้อันไม่ได้นะพาป้าเตอร์ขี่รถ ขี่รถ อืมโอ้ยท่านได้แบ่งกัน อ้าวขอบใจ ติดปาก พาป้าเตอร์ขี่รถอันไปไกลๆได้เราจะได้ เศร้าเมารถได้หรอก เพราะว่าเราเมารถได้
ว้าว
อืม
ตากินจะแม่ไม่แล้ว
ไม่ได้กินข้าวว่าจะมากินขนม
ตาเพิ่งโลก
เค้ก เดือบตาเดือบช่องตา บอกเออบิวเลยว่าออกมานะครับ เออต้องบอกหมู่เด้อ พ่อกันแม่กันมารับแล้วกันออกไปก่อนเด้อเสร็จเด้อกันว่าเราทันได้ออกนะยันว่าเรา ออกก่อนแต่ก็ยา บอกเราบ่ดอก
บอกเรา
อืมบอกเราอยู่ แช่นเด้อกินขนมเค้กนะใช่น้ำ อ่ะบ่มี อยู่ยังกินข้าวกับหยังก็ไม่ได้เห็นนะ ไข่อย่างนะ
ใช่บ่ได้สู้
ไข่โวคาโล ไข่พะโล้ใช่ไหม อันนี้ขนมไข่นี่นะขนมเค้กอันนี้นะ กินน้ำเบิดน้ำปากก่อนหนูกินเบิดน้ำปากก่อนจังเช้า วันนี้แม่ไปพูนไปกับไปน้ำพระจันทร์ไกลๆพูนมัน กลับมารับลูกท่าน
นายไม่ไหน
อืมคือเก่งดูเอ้ยเก่ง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  เก่งเด้อเยี่ยมเด้อ
เอากินวะ
แม่ปลาดุงกินบ่ ปลาดุงอิ่มแล้ว
บ่กิน
บ่กินก็บ่กินมาได้ใช่ไหม อืมกินกับบ่กิน
เฮ้ยบ่อยาก
หันขออีกเบิดแล้วมีแต่คนหิวบ่ได้กินข้าวบ่
ไม่กินว่าเขา
สงสัยบ่ได้กินข้าวป่ะลุงเอ้
มาว่ากินกิน
ย
เออกินขนมอะไรอ่ะ
อืม
กินข้าวลูกจะบ่ได้กินขนม
<laughs> เมื่อเช้านี้ว่าแวะห้านค้าในพ่อมีแห้งชิบ่ บ่ได้ซื้อก็ยามันขอให้ได้แวะ
แห้งว่ะนะ
เออเลยแวะแหละมีแห้งพี่น้องเอ้ย โอ้ยตายเลย
我更กิน
กินไหตาน้ำอีกโดไหตาน้ำอีกมีหมักซลี่ได้โดแม่รัดซื้อมาแต่
我เอา
แต่ตลาดป้าผู้หมักซลี่เอาหมักซลี่ต้มนะลูกเด้อ
เอากินกูกิน
โอ้ย <laughs> ใช่กัน
不然呢？
เออเว้ย โอ้ยฉันเล็กน้อยให้กันพี่น้องเอ้ย สิเป็นสไตล์เดียวกับเอ้ยวิวกับน้องพิง <laughs> แบบนี้นะ เลี้ยวกันตลอด
ไอ้กี้จะบอกว่า
โอ้ยก็อยังเราท่านได้เห็นเรื่องของเมรัดใส่รถไว้ดู
บ่เฮ็ดจ้ะ
เมรัดใส่รถไว้แหละให้เจ้ากินมื้อเช้านี่เจ้าบ่กินหันเด้เจ้าว่าบ่ทันได้หิวเจ้าว่านะ
ยิ่งบอกว่ายิ่งกินไปแล้วนะโทรไม่กะ
อืมเบิดแล้ววันนี้ตาเราจักอยู่ เดี๋ยวไปเมื่อซื้อเอาใหม่เนาะตาเนาะ โดย ปืนปั้นข้าวเหนียวมาเด้อปืน
อืมไปกินก็
อืมอืม
อาคือข่าวมาว่า
อืม
คือข่าวใน
ดู ทิปข่าวใหญ่บ่ทิปข่าวใหญ่อยู่โรงเรียนบ่มีข่าวบ่ หาปาเตอร์ยัดทิปข่าวใหญ่มาเด้อปาเตอร์เพิ่นว่านะ
ข้าวไหวเกลือบ่ได้
ใบเกลือบ่เด้อ ใบเกลือมาบ่
เกลือนะ
สาวคู่บ่ใส่เสื้อทางในให้เนาะ คือบอกสาวคู่แน่
นี่มาใคร
เออเอาหมักเชอรี่มาให้น้องเชอเห็นแน่ <laughs>
แม่มาแล้วนะ
สายสายสายแบทแมน
เออ
อืม
มัน
ฮอดแล้ว
เวลาเรียกนั่งไหม
อืมพ่อแหละพอจันพามาเบิ่งนกข้อยาวหั่นเด้แล้วก็ ว่าพอจันลาสิไป สารวันเด้แล้วก็ได้ว่างแล้วเราอยากพาลูกเรามา อืมแซ่บแท้อืมฮึบฮึบฮึบ อืม โอ้ย เสร็จแล้ว
ไม่ได้อ่ะ
ตื่นเต้นเด้อ
ปิดแล้วจัก
โอ้ยปิดแล้วชัว ฮึบ อ่า
มามาอยู่ตั้งใจลง
ไปมาบ่
มามา
หิวของรออยู่พอจันได้ลูกสาวจะ
แม่ต้องยินพ่อ
มีของดีพอมาเด้อ
โรงเรียนพร้อม
ไปแวะจังหน่อยนึงไปเตยจะของน้ำไป
อ่า
จังหน่อยจังเมื่อกะกินข้าวกินน้ำนอน
แม่ลูกตา น่ะ
ยันมานะหาประตูไปเข้าห้องน้ำบ่พาประตูไปเข้า อืมเออเบิดจะบ่นมมันนี่กินเบิดจะบ่
เออ ปีนมาแล้วชิมแล้ว
อืมทิมได้ ทิมน่ะยังอยู่ว่าคือกินเบิด
กินรส
ทิมใส่ขยะบ่
กินแค่แค่ห่วงดิน
โอเก่งอืมมีมีขยะบ่อยู่ห้อง
อืม
แล้ววันนี้นะตอนตอนแม่รัดไปส่งเช้านี่ไหนแม่รัดเห็นจูงมือกับแม่ต้าเข้าสองคน เก่งแท้สาวคู่บ่ต้องเข้าไปส่ง แม่นบ่ เก่งแท้แล้วเขาเข้าไปเขาเฮ็ดได้เขาเอากระเป๋าถิ่มถิ่มไปเลยสิบ่ เฮ็ดได้จ้ะ
จะปะเลยคือ
เออเขาค่อยๆป้าไว้บ่แล้วเฮ็ดได้เฮ็ดไปว่า อันเห็นคุณครูก็ย่างผ่านไปเลยบ่ ฮะ ย่างผ่านไปเลยบ่ บ่สบายดีบ่ เอ้าคือบ่สบายดีจ้ะ
ได้แล้วนะมาคิดแล้วแม่
อืม <laughs> ไปเลยบ่หมดแล้วเราเฮาบ่เฮาย่างผ่านคุณครูเฮาบ่สบายดีบ่จ้ะ
ไปเรื่อยแม่
ก็สบายดีแล้วว่ะ
ไว้กุ้งกู
แม่นคันเห็นพ่อจันได้จ้ะ สบายดีคันเห็นไม่รัดได้จ้ะ อืมคันเฮ็ดบอกรักไม่รัดได้จ้ะ เฮ็ดได้ เฮ็ดได้เฮ็ดมือนะเฮ็ดมือนะ เฮ็ดมือสองนิ้วนะเฮ็ดสิได้ อืมใช้เบิ่งหัดบ่กินปะเด้อ
แม่ชอบคนนั้นอ่ะ
บ่มีหุ่นปะเตอของน้ำไปบ่ของน้ำบ่เหี่ยวบ่
แม่ แม่ชอบคนเรา
มีนะมีแต่รูปสร้างนะน่ะ มีแต่รูปสร้าง
แม่ มันปิดจ้ะ
ปิดแล้ว
ได้ดิน่าเรา
ลาดิดน้ำละ
แม่อยากเรียนดังนี้
มันเรียนกังหันดมสิโดนลงมาใส่เห็นบ่ เห็นว่ากังหันนะเห็นบ่
นะ
อืมเห็นว่าอะไร ไม่รับจ้างเสียให้น้องน้องเจอได้ สามตัวน้อยๆแล้ว
แม่อยากชี้อยากคนเรา
อืม
อยากรับคนเรา
โอ้ยนั่นของดินเพิ่นได้เพิ่นฮักมันฮักของเพิ่นยาละ
ไอ้จิ้งเห็น
แล้วเอาเตือมาไปไปไปตามไปแล้ว ตามไป
พ่อไปห้องน้ำก่อน
โดย ไปน้องช่วยนั่งค่ะ เข้าห้องน้ำ
แม่ทำดิ
อื มอืมไปจ้ะไปเรียนลงนี่ อย่าลงเข้าห้องน้ำน้องพระจันทร์จะปิด ปิดรถล็อกรถ ไปจะลาป้าลุงกันไปลาป้าลุงกัน ลากันเด้อป้าลุง บ๊ายบายสบายดีป้าลุง เห็นยัง ให้สบายดีกันไหมจับถะจับถะ ไปแล้วอ่ะ เอาเอาเลย
บาย
อืมอะไร บ๊ายบาย
แม่อยากไปวัด
อืมกระเป๋าตกกระเป๋าตก
นาว แม่อยากไปเมืองเกาะนาว
ไปจ้าพี่น้องไว้เนาะลาพี่ลาน้องตรงนี้ก่อนเด้อเนาะ
แม่อยากไปเมืองเกาะนาวนะแม่
อยู่พาลงอยู่พาลง โอ้ยสบายดีพี่น้องไปแล้วไปแล้วใจตามาแล้ว ขึ้นรถขึ้นรถสิแล้ว
กระโดดกระโดด
เร็วจะไปป้าแล้ว
เร็วเร็ว เร็วเร็ว